นะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านมาที่ พุทธสถานศาลหลักเมืองอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นะครับติดกับศูนย์ราชการที่ว่าการอำเภอสำโรงนะครับจังหวัดอุบลราชธานี นะครับถนนด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปกราบพระพุทธสักยมุนีศรีสำโรงนะครับ ครับพระพุทธสักยมุนีศรีสำโรงพระประธานประจำพุทธสถานศาลหลักเมืองอำเภอสำโรงนะครับ มากราบไหว้บูชาได้ตรงบริเวณนี้นะครับขอพรได้นะครับ พุทธสถานศาลหลักเมืองอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลนะครับได้ริเริ่มดำเนินก่อสร้างเมื่อปี 2554 นะครับโดยนายเทียนชัยพุทธรังสี นะครับนายอำเภอสำโรงขณะนั้นร่วมกับคณะสงฆ์ พร้อมส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับวันที่ 13 มกราคม 2555 นะครับต่อมาเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2559 นะครับ เนื่องในโอกาสฉลองวันวิสาขบูชาโลกนะครับ ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสิน พระมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทาธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมาร บรรจุไว้บนยอดเจดีย์ศาลหลักเมือง อำเภอสำโรงเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2561 นะครับ นายธรรมนูญแจ่มใสนายอำเภอสำโรงได้ปรึกษาหารือกับคณะสงฆ์และทุกหน่วยงานในพื้นที่ นะครับ ก็ได้ สร้าง เสาหลักเมืองขึ้น259เซนติเมตรน้ำหนัก199กิโลกรัมประกอบพิธีเททองหล่อเสาหลักเมือง นะครับ และพิธีผูกเสี่ยวเมืองสำโรงวันที่3มีนาคม2562โดยมีนายเสด็จวิทูลผู้ว่าการจังหวัดอุบลนะครับ ได้รับ ความเมตตาจากหลวงปู่ศรีสิริยาโนวัดป่าศรีมงคลสาขาที่13วัดหนองประพงหลวงพ่อสุภัทรเตชะพโลวัดป่าประชานิมิตร พระครู ประภาตะจันทคุณเจ้าคณะอำเภอสำโรงทำพิธีเจิมและประพรมน้ำ เสาหลักเมืองอำเภอสำโรงนะครับ นี่คือที่ไปที่มาคร่าวๆนะครับ พระพุทธสักยมุนีศรีสำโรงพระประธานประจำพุทธสถาน ศาลหลักเมืองอำเภอสำโรงนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับผ่านไปผ่านมานะครับลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอสำโรงและก็ประชาชนทั่วไปนะครับ สามารถที่จะเข้ากราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบริเวณศาลหลักเมืองอำเภอสำโรงได้นะครับ นี่ครับบริเวณโดยรอบนะครับ สร้างขึ้น เป็นประติมากรรมจิตรกรรม รอบๆนะครับ สวยงามมากนะครับ อยู่ใกล้ๆกับศูนย์ราชการหรือว่าที่ว่าการอำเภอสำโรงนะครับ นะครับผมพาเข้ามาด้านในนะครับ จะมีคำ บูชาศาลหลักเมืองนะครับกล่าวนโมสามจบ สีโรเมเทพเทวานังพระหลักเมือง เทวานังพระภูมิเทวานังทีปะทูปะจะปุผังสการะวันทนังสูปะพยัญชนะสัมปนังโภชนานังสารีนังอุทกังวรังเตปิ ตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเข นะจะ นะครับ ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นจิตรกรรมฝาผนัง ภาพประสูตินะครับ ประสูติ ตรัสรู้ปรินิพพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ อันนี้เป็นปาง เสด็จลงจากดาวดึงส์นะครับ อันนี้เป็นปางตรัสรู้ นะครับ ด้านนี้จะเป็นปางปรินิพพาน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นปาง ประสูตินะครับ นะครับสภาพโดยทั่วไปนะครับภายในบริเวณ ศาลหลักเมืองนะครับ สะอาดสะอ้านดีนะครับ สีที่ทาขึ้น ตาม บริเวณนะครับสถานที่หลักเมืองนี้ก็สวยงามนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับมา จังหวัดอุบลราชธานีมาอำเภอสำโรง นะครับ อย่าลืมมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบริเวณ ศาลหลักเมืองของอำเภอได้นะครับ ไอ้ด้านโน้นก็จะเป็น รั้วของที่ว่าการอำเภอนะครับ ท่านสามารถที่จะมาติดต่อราชการต่างๆได้นะครับ นี่คือศูนย์ราชการของอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แหล่งท่องเที่ยวอำเภอสำโรงนะครับ สถานที่แหล่งท่องเที่ยวอำเภอสำโรงก็จะมีวัดป่าศรีมงคล ตำบลโนนกะเลนนะครับ และก็ผ้าไหมบ้านบอน และอีกหลายๆที่นะครับ ดูตาม แมป การท่องเที่ยวนะครับ ที่ผมไปมาก็คือสำนักสงฆ์วัดป่าประชานิมิตรหมู่ 3 ตำบลขามป้อมนะครับ ไปมาแล้ว